สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้จูลี่สิให้เบิ่งอากาศมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องนี่ ตอนเช้าค่ะ บ่มีควันแล้วค่ะพี่น้อง พอดีฝนตกอยู่สองมื้อ สองสามมื้อ ควันหายแล้ว ตอนนี้ยังตอนเช้าอยู่เด้อค่ะ จูลี่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะ ว่าบ่มีควันแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ไปทางใด เดี๋ยวจั่งค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีกันอีกรอบเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากมื้อเช้านี้ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สายแล้วค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิพาออกย่างคือเก่าล่ะค่ะ มา ตามมาเลย ตามมากันเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ลิ้นพันกันค่ะพี่น้อง ไปไปไป สนามบ่ต้องพูดมาก พอดีอันนั้นนะคะพี่น้อง ฝนตกประมาณสองสามมื้อ จูลี่ก็เลยบ่ได้เข้าป่าค่ะ เลยบ่ได้พาย่าง เลยบ่ได้ลงคลิปค่ะ มื้อนี้ก็เลยลองออกมาเลาะเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะค่ะ นี่ นี่ โอ้ นี่เหลือแต่ตอค่ะ นี่พี่น้อง นั่นแม่นบ่เนาะน่ะเนาะ แม่นหยังเนาะน่ะเนาะ เป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ สงสัยแนวกินค่ะ นั่น โอ้ย บ่เห็น นี่ เห็ดมันปูค่ะพี่น้อง เห็ดมันปู เนาะ ค้อนตามมานำคือเก่าล่ะค่ะ ว่าสิมาเลาะซื่อๆดอก เห็นฝนมันตก ก็บ่คิดว่ามันสิออกดอก มันหัวก็ตกฝนก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ มีอีกบ่ อ้าว บ่ทันเห็นอีกดอกค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยมาเบิ่งกันซะนะ พ้อแล้วสิให้เบิ่งค่ะ เห็ดมันปู เห็ดมันปูโกลเด้นแชนทรัลบ่ทันได้ออกเด้อค่ะ ที่มันดอกเหลืองๆใหญ่ๆนะคะ ออกแต่ซุ้มเก่านี่ล่ะค่ะ เอ๊ะ มันมีชื่อจำเพาะมันค่ะ แต่จูลี่จำชื่อเฉพาะมันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงเห็ดมันปูช่วงนี้ เห็ดมันปูยามนี้เขาก็สิมีชื่อเฉพาะของเขาคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าจูลี่แฮ่งจำบ่ได้ว่ามันชื่อหยังค่ะ นี่จนว่านั่นแล้วค่ะ นี่ขึ้นราแล้วบ่เอา นี่ก็ขึ้นราค่ะ นี่ ปล่อยเขาไว้นี่ล่ะค่ะ ให้เขาได้เป็นเชื้อค่ะ จูลี่สิบ่เก็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ นั่น ขึ้นราแบบนี้ค่ะ ก็สิปล่อยเขาไว้นี่ล่ะ ให้เขาได้เป็นเชื้อ เขาได้ขึ้นใหม่ ทั้งสองดอกค่ะ ลักขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย่างดูอยู่เด้ล่ะ อ้าว ไว้นี่ละ ขึ้นอีกหลายๆ เด้อปีหน้า สิได้เฮ็ดคลิปหลายๆ <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า นั่นก็อีกดอกหนึ่ง นั่นก็ขึ้นราแล้วคือกันค่ะ นั่นก็สิปล่อยไว้หั่นล่ะ นั่น ดอกน้อยๆ จั่งที่บอกแล้วค่ะ ต้องเบิ่งดีๆ แนมดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ สภาพป่าก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ช่วงนี้ยามนี้ก็สิมีแต่เห็ดมันปูล่ะค่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเนยติ บ่ทันได้ออกดอกค่ะพี่น้อง จูลี่บ่ทันได้กินนำเพิ่นดอก เราพูดถึงเห็ดเผิ้งหวานนั่น อยู่บ้านจูลี่นี่บ่มีเด้อค่ะ ต้องขึ้นไปเทิงเขาอีกหม่องหนึ่งจั่งค่อยสิมี แต่ว่าจูลี่บ่ได้ขึ้นไปค่ะ ปีนี้บ่ได้ขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วนี่ก็ไปพ้อมันแห้งเฒ่าแล้ว ปีนี้ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งอีกค่ะ บ่มีเวลา <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มีเวลาแต่เลาะอยู่แถวบ้าน มีเวลาแต่เลาะอยู่บ้าน บ่ได้ไปเลาะทางอื่นปานใดค่ะ เห็ดเผิ้งอยู่บ้านก็สิมีแต่เห็ดเผิ้งเนย เห็ดเผิ้งข้าวนั่นล่ะค่ะ พูดถึงฝนตกสองสามมื้อ ป่าก็บ่ทันได้ซุ่มปานใดดอกค่ะ นี่ จั่งที่เห็นนี่ค่ะ พูดถึงป่าบ่ทันได้ซุ่มปานใด เห็ดมันเลยบ่ทันได้ออกปานใดดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป่าก็ได้ยังแห้งๆ อยู่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้งามเติบ นั่น เอา โอ้ สามดอก <laughs> เบิ่งทรงมันก็สิขี้คร้านขึ้นคือกันล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่น้อนี่ดอกนี่ แม่นอยู่ตัวนี้แม่ นั่น เอ๊ะ เป็นคือจั่งอันนั้นแล้วนี่ล่ะค่ะ ขึ้นราแล้วนี่ล่ะ เอาไว้นี่ซะนะ เอา เกิดอีกเด้อ เกิดหลายๆ เอาไว้หั่นล่ะซะนะ ดอกนั่นก็ได้ ขึ้นจนเฒ่า จนเป็นรา เห็ดก็ได้ ก็สิคือคนนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าคือกันนี่ล่ะ <laughs> เขาเกิดโดน เกิดโดนเขาก็สิเฒ่าคือเฮา ก็สิเฒ่าคือคนนี่ล่ะ อันนี้ก็คือกันนี่ หรือแม่นมันถืกฝนแล้วมันเลยขึ้นรา หรือบ่จัก หรือแม่นมันเฒ่าแล้ว มันยังค่อยขึ้นรา อันนี้ก็บ่รู้คือกัน นี่ เอ้า ส่วนมากก็สิมีแต่ขึ้นรา มันถืกความชื้น หรือจั่งใด บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เอาซะนะ เอาตื่มกันซะซะนะ สามสี่ดอก มื้อนี้ก็ได้ ค่อยๆ หาตื่มกันไปเรื่อยๆ เอา นั่น อันนี้ก็เฒ่าพุ้น เกิดจนว่าเฒ่า เห็ดก็ได้ คือคนนี่ล่ะ <laughs> เกิดมาโดนก็เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ไป ย่างต่อ เหลียวมาแต่ไกลๆ อันนั้นนึกว่าแม่น บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องอะ มันเป็นใบไม้ค่ะ ลางคนเพิ่นเม้นเข้ามาเล่นนำจูลี่ เพิ่นบอกว่า เห็นจูลี่เก็บ เพิ่นบอกว่า โอ้ย เจ้ายังเก็บบ่เบิด เห็นอยู่ ลางเทื่อมันเป็นใบไม้เด้อค่ะเด้อ ที่พี่น้องเห็นน่ะ มันสิเป็นเหลืองๆ ค่ะ จูลี่แนมดีอยู่ค่ะ พูดถึงกับผู้เพิ่นเห็น ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเห็นเฮาเก็บเพิ่นกะเบิ่งไปนำ เพิ่นกะมัน เพิ่นกะเห็นเพิ่นกะอยากเก็บนำเนาะพี่น้อง เพิ่นกะอินไปนำเฮา <laughs> กะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ลุ้นๆไปนำกัน ม่วนๆไปนำกัน ไปเบิ่งอีกดู จักหน่อยดูพี่น้อง มีอีกบ่ ถ้าบ่ซั้นก็สิออกป่าแล้วล่ะ เบิ่งทรงอะ ว่าไปแล้วก็คือสิเท่านี้ล่ะ เบิ่งทรงค่ะพี่น้อง คือสิบ่ได้อีกดอก ก็สิส่ำนี้ล่ะค่ะ ประมาณสี่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ หาไปไว้ถ้าตื่มกัน ซั้นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ ออกป่าก่อนค่ะพี่น้อง ค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย